ฮัลโหล สบายดีเจ๊ลัง จังได๋ ของอยากของกินเตรียมหรือยัง ไก่ห้าโต งัวโตหนึ่ง อันนี้นะเจ้าของนานะ เจ้าของนาเพิ่นเหรอนี่เนาะ แล้วบ่มื้อนี้นะ มีหยังกินก็ ไก่ห้าโต งัวลูกปีกายโตหนึ่ง โอ้ ตายแล้ว คนกะหลวงหลายพายมากเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่บ้านนาใหญ่มา
อ้าว รู้สึกว่ามื้อหั้นเฮาโดบ M100 แล้วทางนี้ คันบ่โดบ M100 ก็บ่ได้ลงเนาะ
สู้กันเหมือนอ้ายและน้อง
รู้สึกว่าก็จะว้าวุ่นวุ่นวายสักหน่อยเนาะพี่น้องนะ
เป็นดาวอยู่เวียงวังทอง
หมาก็พอหมา
คงลืมอ้าย
อย่าผิดกัน อย่าผิดกัน เอาเข้าไป ค่อยหลิ้นค่อยกินบุญบ้านเฮา อย่าผิดกันลูก ฮะ
ได้อยู่เวียง
โตละมาหยังโตนะ เป็นตาสิได้เวียกได้การอยู่เลยแนวนี้นะ
ความยากความจน ลืมคนที่เคยเคียงคู่
เออ นี่แหละมานาเจ๊ลังนะ ได้หยังปันกินเนาะ
ลืม
ปั้นข้าวก็จังลงพี่น้องเอ้ย
อุ้มสู่ คงเป็นผลบุญช่วยยู โสมโตได้อยู่ห้องแอร์ ข่าวลือมาว่า เจ้าเป็นดอกฟ้าลาตรี ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหนแห่ บ้านนอก
บรรยากาศช่วงพักเที่ยงก็สิประมาณนี้เนาะ กินตำส้มตำแสวแล้วก็สินั่งพักผ่อนกัน รอถ่ากินข้าวงาย แกงกะทันได้สุก กินตำส้มไปแล้วต้อง ตอนนี้กำลังสิกินข้าวเที่ยงก็สิสีวุ่นวายจักหน่อยนะพี่น้องนะ มาแล้ว แกงสุกแล้วพี่น้อง
รูปทรงของเจ้าหมดคุณ เนื้ออุ่น
ว่าจังใด
คงตรอมตรม
ว่าแนวใด พาดูเฮ็ดหยัง
อย่าลืมบ้านนอกของเฮาเถิดนาตาคง
สาวอันขายคำแลกไก่ ถ้าอยากได้เอื้อยลังสิขายอีหยังแลกใจ เห็นหน้า กับผัวเพิ่นนะ ผัวนางปานีนะ ไปบ้านป่าประกัน
บ่แม่นผัวนี่นะ
อะไร
คนอาศัยอยู่
คนอาศัยแล้วนาแล้วเขาส่ง <laughs> ว่าจังใดพากันวุ่นวายหยังเนาะ บ่มีนาดำแม่นบ่ เขาคาดบ่ทันแม่นบ่ เออ ตอนนี้ก็ 5 โมงแล้วเนาะ คาดบ่ทันเนาะ ແມ່ນ ພວກເຮົາດຳເກັ່ງ ພວກຄາດພວກໄຖກໍບໍ່ທັນ ບໍ່ໄຫວເລີຍ ເຂີຍສູ້ນີ້. ຜູ້ໃດຢາກໄດ້ທີມງານນີ້ກໍຕິດຕໍ່ມາເດີ. ທາງພຸ້ນແດດຮ້ອນບໍ່? ຄາດຍັງທັນໄດ້ແລ້ວກໍດຳກ່ອນແລ້ວເນາະ. ນາໄຮ່ດຽວ ສວນຄາດກໍຄາດ ສວນດຳກໍດຳລະ. ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງເລີຍ ທີມງານດອກຄູນສຽງແຄນນີ້ເນາະ. ມາຈົນບໍ່ມີນາດຳ ຄາດໄປນຳ ດຳໄປພ້ອມ ຢູ່ໃນນາໄຮ່ດຽວ. ສຸດຍອດ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ. ພວກຫຼົກກ້າກໍສວນຫຼົກກ້າ 5 ໂມງກວ່າແລ້ວຍັງຮ້ອນຢູ່.
ຈະຂໍພັກແມ່ແອວກົມ
ເຂົາກຳລັງໄປຕໍ່ໄຟຢູ່ ຊິເຮັດໂອໃຫ້ແລ້ວໄຮ່ນີ້. ເຈ້ປານີເພິ່ນສັ່ງວ່າເຮັດໂອທີເລີຍເດີວ່າ ດຽວຊິຈ່າຍພິເສດເພິ່ນວ່ານະ. ຊົ່ວໂມງລະ 50 ເລີຍບໍ່? ໂອ້ ສຸດຍອດ ແບບນີ້ກໍສູ້ຕາຍຫວາ.